ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้ชมกันเนาะ ซึ่ง งวดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวัน วันที่ 1 กันยายนนะครับ งวดประจำวันอาทิตย์นะครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันสิ้นเดือนนะครับ วันที่ 31 สิงหาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาอยู่ 3 คู่เนาะ 3 คู่ 3 นอยนะครับ ก็จะมีนอย เฉพาะกิจเนี่ยมาล่างนะครับ 32 เนาะ แล้วก็มานอยพิเศษเนี่ยมาบน 51 แล้วก็มานอย ปกติก็บนเหมือนกันนะครับ 14 นะครับ หลายท่านก็คงโชคดีกันเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง สูตรที่ลุงตั่นใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มทำคลิปมาเนาะ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับ สำหรับสูตรนอยรวมในลักษณะนี้เนาะ สำหรับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายนเนาะ งวดวันอาทิตย์นะครับ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 67 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ช่องที่ 1 เนาะ หรือว่าแถวที่ 1 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 นะครับ แถวที่ 2 ได้ 1 ขออภัยนะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ แถวที่ 3 เนาะ ได้ 6 นะครับ แถวที่ 4 ได้ 7 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ 1 นะครับ เพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะ 3 ฝั่งนี้เป็น 4 เนาะ ฝั่งนี้ก็เป็น 2 นะครับ 1 1 ก็ 2 ตัวนี้เป็น0นะครับ6 6แล้วก็7ฝั่งนี้ก็เป็น5 7 7แล้วก็8เนาะส่วนฝั่งนี้ก็เป็น6นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเนาะ งวดประจำวันที่1กันยาเนาะลุงตั่นให้เด่น 2รอง1นะครับ ทีนี้มาดูชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวเนี่ยลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่ วางเป็นชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ04 12 13 14 22เนาะแถวต่อมาก็คือ27 32 66มีเบิ้ล แล้วก็88 86เนาะ86แล้วก็87นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเนาะเป็นตัวเทียบนะครับซึ่ง ลุงตั่นจะเน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่ แถวที่1ที่2เนาะเป็นคู่ ซ้ายเยื้องไปขวาเลยนะครับลักษณะนี้เนาะ ก็คือ04นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่1ที่2เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ ตรงกลางเนาะ เยื้องไปซ้ายนะครับ1 2อีกคู่หนึ่งก็ แถวตรงกลางนะครับแถวที่1ที่2เนาะ ตัวนี้นะครับ1 3ต่อมาก็เป็นแถวที่2ที่3นะครับเป็นคู่ คู่ขวานะครับ ตัวนี้เนาะ 27 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นแถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ เป็นคู่ตรงกลางเยื้องไปซ้ายนะครับ ลักษณะนี้เนาะ ก็คือคู่นี้ 66 ครับ ก็ได้มาครบทั้ง 5 คู่นะครับ จาก 10 คู่นะครับ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้ หรือว่าวงให้นะครับ ก็คือตัวที่มามากกว่า 1 ครั้ง เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้นะ มา 1 ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัวนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบชุด 2 ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น 3 ตัวได้นะครับ ซึ่งในแต่ละงวดนะครับ ลุงตั่นก็จะให้งวดละ 2 ตัวเนาะ งวดนี้ก็เช่นเดิมเนาะ ลุงตั่นก็จะให้อยู่ที่ 0 เนาะ ลุงตั่นให้ 0 กับ 5 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์ แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับ ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับ
ที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์เนาะ ผลลัพธ์ในงวดนี้ก็มีตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเนาะ หรือว่าตัวเลขที่ไล่เลี่ยกันครับ อยู่ในแถวที่ 3 ที่ 4 เนาะ กรณีแบบนี้ก็มีช่องทางนะครับในการวางเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมได้เช่นกันเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่การเทียบสถิติออกมาแล้วว่าจะตรงกับตำแหน่งที่เราจะวางหรือไม่เนาะ หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่ 2 คู่เนาะ ซึ่งก็กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ